นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ทานันจะธัมมจริยาจะญาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตมังกลมุตตมันติ ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระขอเจริญพรแก่ศรัทธาญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เวลามันน้อยเนาะขณะนี้ก็ตีสาม สามสิบห้านาที สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ตาม ตามวินัยของพระเนาะ ถ้ายังไม่สว่างก็ยังเป็นวันที่ยี่สิบอยู่ ตามสากลแล้วเลยหกทุ่มไปที่ว่าเป็นวันใหม่ อันนี้ภาษาสมมุติ ทางโลกแล้วก็ทางธรรมภาษาธรรมแล้วก็ภาษาโลก เออ อันนั้นวันนี้ก็ เป็นโอกาสอันดีที่เป็นมงคล ได้มาทำบุญใหญ่เนาะโยมเนาะ บุญฉลองโบสถ์ บุญ ผูกผูกพัทธสีมา หรือ ที่เราเข้าใจกันก็คือมา ร่วม งาน ฉลองอุโบสถ ตัดหวาย ลูกนิมิต แล้วสำหรับพระสงฆ์ก็ ว่ามา ร่วมสวด ถอน สีมา แล้วก็ร่วม ผูกพัทธสีมา สรุปแล้วก็คือมาฉลองโบสถ์เนาะโยมเนาะถึงจะเข้าใจง่ายเนาะ พูดตามตัวหนังสือก็อย่างหนึ่ง พูด รวมให้มันสั้นเข้าให้มันเข้าใจง่ายก็อย่างหนึ่ง ว่ามาร่วมกันฉลองโบสถ์ กว่าจะได้ฉลอง กว่าที่จะได้สำเร็จมาถึงวันนี้ก็ทำมาไม่ใช่น้อย ต้องสร้างวัด ขอสถานที่สร้างวัดอนุญาตแล้วก็สร้างวัด สร้างวัดแล้วก็อนุญาตให้เป็นวัด เป็นวัดแล้วก็มาสร้าง โบสถ์เนาะภาษาหนึ่งว่าโบสถ์สร้างโบสถ์ ภาษาหนึ่งก็ว่าโรงอุโบสถ ภาษาโบราณก็สร้างโบสถ์สร้างสิมเนาะ สรุปแล้วก็คือสร้างโบสถ์กันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรา พูดกันบ่อย เหมือนกับพระสวดพระปฏิโมกข์นั่นแหละขึ้นต้นกับอุโปสถกรณโตใช่ไหมการทำ อุโบสถในโรงอุโบสถ ถ้าโยมก็มารักษาศีลอุโบสถวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำ เจ็ดค่ำก็มีสิบสี่ค่ำก็มีเดือนหนึ่งสี่ครั้ง รักษาศีลอุโบสถ ก็เลย เกี่ยวเนื่องกันกับอุโบสถอยู่ จนมาถึงว่าสร้างโรงอุโบสถ โรงอุโบสถนี้คือเป็นตัวอาคาร เหมือนกับโยมสร้างโรงทาน โรงครัว ศาลาโรงธรรม หรือสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล ทำไมถึงสร้าง ทำไมสร้างก็เวลาลงอุโบสถ แดดออกมันก็ร้อนไม่สะดวกในการลงอุโบสถฟังสวดพระปฏิโมกข์หรือทำสังฆกรรมน้อยใหญ่ ถ้าฝนตก ก็ไม่ได้อีก มันเปียกมันก็จะได้งด ลงอุโบสถไม่ได้บวช ก็ไม่ได้ ฝนตกฟ้าร้อง นี้ทำให้มันปลอดภัย ทำให้ปลอดภัยก็เลยสร้างโรงขึ้นมาเป็นอาคารขึ้นมา มุงกระเบื้อง สมัยก่อนมุงหญ้าก็มีนะโยมนะ มุงกระเบื้องมุงสังกะสี มุงแผ่นดินเผา สมัยก่อน บางแห่งก็เอาไม้เอาไม้มาถากแล้วก็มาตัด เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดแล้วซ้อนซ้อนซ้อนกัน เป็นขอซ้อนกันนะนะก็อยู่คือกันเนี่ย เอาไม้มุ่งเอาแต่ทุกวันนี้มันหาดูยากแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นของโบราณ ทีนี้ ถ้าได้สร้างแล้วก็ปลอดภัย ปลอดภัยในการ บวชลูกบวชหลาน เวลาที่จะมาร่วม สังฆกรรมสวด พระปฏิโมกข์ฟังปฏิโมกข์ แม้แต่ แสดงอาบัติทำความบริสุทธิ์ก็ทำอยู่ในโบสถ์เป็นส่วนมาก อภานกรรมก็ทำอยู่ใน โบสถ์ในอุโบสถเป็นส่วนมาก แต่ภาษาของพระเนี่ยท่านจะว่าสีมา เป็นพัตตสีมาหรืออพัตตสีมา เป็นภาษาบาลี ท่านจะสวดจะว่า อพัตตสีมายังหรือพัตตสีมา ถ้าเป็นภาษาบาลีก็สวดเป็นยังเป็นพัตตสีมาหรือ อพัตตสีมาอยู่ถ้าถ้าถ้ายังไม่ได้ผูกยังไม่ได้ตัดหวายลูกนิมิตยังไม่ได้ผูกพัตตสีมาก็ยังเป็นอพัตตสีมา อืมทำนองนี้นะ สำหรับพระ ก็ศึกษาให้เข้าใจอยู่ การลงอุโบสถลงสังฆกรรม ฉะนั้น ในเมื่อเราได้สร้างสิ่งที่ถาวรมั่นคงแล้วก็ได้ รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากในหลวงแล้วก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ราชามหากษัตริย์มอบที่ดินให้ ถวายที่ดินให้ทานที่ดินให้ เป็นบุญใหญ่ ถ้าไม่ใช่ เป็นวัดในพุทธศาสนา ท่านก็ไม่ได้ให้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นวัดในพุทธศาสนาแล้วก็ ถ้า จะสร้างโบสถ์ก็จะ ได้ขอวิสุงคามสีมา พิเศษ บุญนั้นก็เลยยิ่งใหญ่ทีนี้ <laughs> บุญยิ่งใหญ่ ครูบาอาจารย์มาร่วมก็เป็นร้อยร้อยกว่ารูป ญาติโยมก็มาร่วมปฏิบัติธรรมมาหลายวันแล้ว ฉะนั้นเรามาฉลองด้วยการปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ตลอดคืนนี้ก็ได้บุญเพิ่มไปอีก จะฟังเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ แต่มันเป็นการบำเพ็ญธุดงควัตร เป็นการบำเพ็ญขันติบารมี เป็นการบำเพ็ญวิริยะบารมี เป็นการบำเพ็ญอธิฐานบารมี เป็นการบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมี ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา มันก็จะไปเป็นลำดับลำดับไปจน ครบนั่นนะโยม จนครบทั้งสิบบารมี ในคราวเดียวกัน ทีนี้เราก็ต้องทำให้มันแก่กล้า ให้มันสูงขึ้นไปนะ ถ้ามันยังไม่เต็ม ก็ทำให้มันเต็ม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็สร้างบารมีสามสิบทัศเต็มซะก่อนเต็มรอบซะก่อน ถึงได้เป็นพระพุทธเจ้า มาบวชมาปฏิบัติธรรมก็ได้เป็นง่ายๆเพราะมันเต็มแล้ว ก็เหมือนกับเราทานข้าวนั่นถ้าอิ่มแล้ว มันก็หยุดเองรู้ว่าอิ่มแล้วเอาต่ออีกไม่ได้ เลิก เหมือนกับเรามาปฏิบัติธรรมเห็นว่าตัวนี้มันไม่ดีมันเป็นความชั่วความโลภความโกรธความหลงไม่ดีเราก็ละได้ง่ายๆเห็นโทษมันเห็นโทษของความโลภเห็นโทษของความโกรธเห็นโทษของความหลงก็ละ เห็นโทษในวัฏสงสารการเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ ตกนรกเป็นทุกข์เศร้าโศกพิไรรำพันเป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์โดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เห็นว่ามันเป็นโทษเป็นทุกข์ก็ละ ถ้าละได้แล้วนั่นเราก็จะเป็นสุขทีนี้ อืม วิธีละก็ต้อง อาศัยบุญอาศัยบารมี ฉะนั้นการให้ทานเนี่ยก็เป็นบุญเป็นบารมี อย่างหนึ่ง การรักษาศีลก็เป็นบุญเป็นบารมีอย่างหนึ่ง การบำเพ็ญภาวนามาบวช จะบวชเหลืองหรือบวชขาวหรือบวชจิตบวชใจก็เป็นบุญบารมีอย่างหนึ่ง การมานั่งอดทนอย่างนี้เป็นขันติบารมีก็เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง มีความภาคความเพียรพยายาม ว่าจะไปนอนก็พยายามอดทนเอานี่ก็เป็นบารมีเป็นวิริยะบารมี วิริยะนะทุกขมัจเจติพระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษิตไว้ย่อๆคนจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร เราจะอยู่ได้ตลอดคืนก็เพราะความเพียรนะ ทำไมถึงอยู่ได้คนอื่นทำไมอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่าความเพียรเขาไม่ถึง ขันติเขาไม่ถึงบารมีขันติเขาไม่พอ ก็เลยอยู่ไม่ได้ วิริยะบารมีมันไม่ถึงมันก็อยู่ไม่ถึง ไม่สามารถที่จะ ฟังเทศน์สอดแจ้งได้นะ ทีนี้อธิฐานบารมีกับสัจจะทีนี้ มีความจริงใจประพฤติสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นจริงก็ต้อง มีสัจจะแล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานว่าจะฟังเทศน์ตลอดคืนอย่างนี้ อธิษฐานแล้วก็มีสัจจะมีวิริยะมีขันติร่วมกันด้วยนะ ทีนี้มันก็ได้ผลทีนี้ สอดแจ้งว่านี่โอ้บารมีเฮามันไม่ธรรมดาได้นี่ บ่แม่นต่ำๆเลยมัน ขึ้นมาสูงขึ้นมาแล้ว มันบ่ทันเต็มแต่มันสูงขึ้นมาอีก มันสูงขึ้นมาคือกันกับดอกบัวนี่แหละ มันอยู่กลางน้ำมันคอยดื่มขึ้นมาดื่มขึ้นมา เคยเคยเห็นบ่ดอกบัวกลางน้ำนี่ ดอกบัวกลางน้ำมันคือกันกับดอก ดอกบัวตูมนะคือกันกับเฮาประนมมือประนมมือที่ไหว้พระน่ะนะ บ่ทันได้ไหว้แต่ว่าประนมมือไว้แล้ว เป็น เป็นดอกบัวตูมเรียกว่า <coughs> อัญชลีแล้วก็วันทาอภิวาทใช่ไหม เออ ก่อนก่อนดอกบัวสิบานได้มันก็ต้อง ต้องตูมซะก่อน ก่อนเฮาสิกราบได้บานเฮาก็ต้องประนมมือไหว้ซะก่อน ประนมมือซะก่อนอัญชลี ประนมมือระหว่างอกเนี่ยเหมือนกับดอกบัวที่มันอยู่กลางน้ำ เออแล้วก็ ยกขึ้นใส่หัวมันก็เสมอน้ำ ทีนี้เวลากราบดอกบัวกับบานทีนี้นี่ได้ได้บูชา ดอกบัวสามเหล่าเอาดอกบัวสามเหล่ามาบูชาในการปฏิบัติธรรมในการฟังเทศน์ตลอดคืน ดังนั้นท่านว่าครูบาอาจารย์ท่านให้อุบายว่าเอากราบไปสันได้ไหมโยม เออท่านขึ้นธรรมะกราบไปสันเวลา ฟังเทศน์จะกราบอีกนี่นี่ไหมก่อนจะกราบเนี่ยมันต้องประนมมือซะก่อนแล้วก็ยกมือใส่หัวแล้วก็กราบ นี่แหละ ก็เลยได้ทั้งดอกบัว บูชา กันเทศด้วย ได้ทั้ง ข้อวัดปฏิบัติที่สวยงามอายุวโนสุขังพลังก็ได้นะ เคยได้ยินไหม อายุวนะสุขะพละเจริญ เป็นนิจได้ก็เพราะมีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจนี่ ถ้าเรามีการกราบการไหว้เป็นนิจเลยอายุวโนสุขังพลังมันได้พรอยู่ในตัว เป็นพรอันประเสริฐอยู่ในตัว ถ้าไม่มีการกราบการไหว้เนี่ยถือว่าให้พรก็ไม่ได้เพราะว่ามันไปขัดกันกับคำพูด อายุวโนสุขังพลังอภิวาทนาสีลิสิริจังวุฒาใจโนจัตตาโลธรรมาวัตติอายุสุขังพลัง ทำสี่ประการคืออายุวนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ คำว่าผู้ใหญ่ก็คือผู้ที่มีคุณงามความดีเนาะธรรมะก็มี วัยวุฒิก็มี ถ้าเป็นชาติ ถ้าเป็นชาติก็เป็นชาติที่เจริญ วัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิเนาะ ชาติวุฒโธคุณวุฒโธวัยวุฒโธเนาะเจริญด้วยชาติเจริญด้วย คุณเจริญด้วยวัย นี่อย่าประมาท ที่ว่าเจริญด้วยชาติก็ ยกตัวอย่างอย่างอย่างราชามหากษัตริย์หรือ ลูกคนร่ำคนรวยที่เขามีฐานะเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเป็นเด็กก็ต้องเคารพ เพราะว่าเขาอยู่ในที่เจริญ ถ้าเป็นราชามหากษัตริย์ถึงว่า แม้แต่ คลอดออกมาแล้วก็ ก็ต้องเคารพนะโยมนะ เหมือนกับเขาเราเคารพ การประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนะเจ้าชายสิทธัตถะที่ว่าประสูตินะ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานตั้งแต่ประสูติแล้วก็เคารพแล้ว ประวัติของพระพุทธเจ้า เพราะว่าท่านเป็นชาติกษัตริย์พระพุทธเจ้าเป็นชาติกษัตริย์ ประสูติเนี่ยก็ต้องระลึกถึง ตรัสรู้ก็ระลึกถึง นิพพานก็ระลึกถึง ระลึกถึงตลอดตั้งแต่เกิดขึ้นมาน่ะ นี่แหละที่ว่าอายุวโนสุขังพลัง ก็เพราะว่าเรากราบเราไหว้เราเคารพอ่อนน้อม ฉะนั้น <coughs> เรามาได้สร้าง สิ่งที่สำคัญเนาะ บูชาคุณพระพุทธเจ้า คนโบราณนั้นกล่าวไว้ว่าถ้า ได้สร้างโบสถ์ แล้วก็ได้ฉลองโบสถ์ จน ตั้งแต่เบื้องต้นจนได้ฉลองนะตัดไว้ลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ถูกต้องทุกอย่าง เป็นศีลเป็นธรรมแล้วก็ ท่านว่าอานิสงส์เหมือนกับเรา ได้ถวายพระพุทธเจ้า โดยตรงว่าท่านว่าถวายถวายพระพุทธเจ้าเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าคนโบราณกล่าวไว้ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาบวช ก็บวชอยู่ในโบสถ์ใช่ไหมโยม บวชถูกต้องตามพระธรรมวินัย ทีนี้พระธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าว่า ในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานแล้วเนี่ยใครจะเป็นศาสดาแทนตถาคต ท่านให้เอาพระธรรมวินัยแทนตถาคตแทนพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยน่ะคือตัวแทนพระพุทธเจ้า ทีนี้พระที่จะไปบวชเกิดเป็นภิกษุสงฆ์ขึ้นในโบสถ์ได้ก็เพราะว่าเอาพระธรรมวินัย ไปปฏิบัติไปทำพิธี เป็นสังฆกรรม พระสงฆ์ก็ครบ การกล่าว ก็ถูกต้องตามพระธรรมวินัย บวชด้วยพระธรรมวินัยอาศัยสงฆ์ ครบ ตามองค์ว่าสงฆ์หมู่ใหญ่ครบตามองค์ ตามองค์ประกอบนะหัตถบาท จะเป็นห้ารูปสิบรูปหรือยี่สิบรูปขึ้นไป ถือว่าเป็นสงฆ์ ตามพระธรรมวินัยนี่แหละท่านว่า เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระธรรมวินัยที่จะทำให้เกิดพระภิกษุ สงฆ์ สืบต่อศาสนาได้ก็เพราะอาศัยโบสถ์อาศัยสีมา สังฆกรรมน้อยใหญ่สวดพระปิฎกก็สวดในสีมาสวดในโบสถ์ อภานกรรมก็ในโบสถ์ ก็เลย เป็นของศักดิ์สิทธิ์โยมของศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่ราชามหากษัตริย์ก็เคารพเป็นของศักดิ์สิทธิ์ คำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่คือมีอำนาจ ในการประพฤติ ปฏิบัติธรรม สำเร็จประโยชน์ ฉะนั้นคนไหนได้ สร้างโบสถ์นี่ก็ถือว่าได้อานิสงส์มากได้บุญมาก ทีนี้สร้างศาลาสร้างกุฏิเนี่ยได้อานิสงส์ไหมก็ได้เหมือนกัน ก็ได้อย่างที่เรา นั่งอยู่นี้แหละเป็นที่นั่งปฏิบัติธรรม ชั่วคราวเนี่ยก็ยังได้อานิสงส์นะเป็นที่ฟังธรรม เป็นศาลาโรงธรรมหรือศาลาการเรียนกันมีอานิสงส์อยู่ แต่ที่จะทำให้เกิดพระภิกษุสงฆ์ ตรงๆนั้นก็ต้องอาศัยโบสถ์ ต้องบวชมาจากโบสถ์จากสีมาแล้วก็ถึงจะมา ออกมาฟังเทศน์ข้างนอกก็ได้ ทีนี้ถ้ามีโบสถ์แล้วได้ผูกพัทธสีมาแล้วถูกต้องแล้วเวลาบวชก็ต้องไปบวชในโบสถ์ บวชในสีมา ถึงจะออกมาข้างนอกนี่นะถึงจะยอมรับได้ถ้าไม่ไม่ผ่านตรงนั้นเนี่ยไม่ไม่ยอมรับนะ ตามพระธรรมวินัยเนี่ยบัญญัติไว้อย่างนั้น ฉะนั้นก็เลยศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพสูงแล้วก็ ถ้าได้บุญก็ได้บุญสูงสูงมากแหละ ฉะนั้นให้พวกเราเนี่ยภูมิใจในการ ได้มาร่วม พระสงฆ์หมู่ใหญ่นี่ เป็นร้อยสองร้อยไม่ใช่น้อยนะโยมนะ พระสงฆ์หมู่ใหญ่เนี่ยได้มาร่วม แล้วก็ การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ทำมา ตั้งใจทำแล้วก็ปิด ทองลูก นิมิตก็ปิดทำไมถึงปิดทองลูกนิมิต บางคนก็อาจจะสงสัยเนาะ เอ้าก็ยังว่าของศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้เป็นเครื่องหมายสักหน่อยหนึ่ง ธรรมะเนี่ยท่านเปรียบเหมือนกับทองคำ ทองคำเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะแต่ที่ไหนก็ยังเป็นทองคำอยู่ ถ้าเป็นธรรมะเนี่ยถ้าเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าบูชาพระพุทธเจ้าที่ไหนก็ยังเป็นทองอยู่ ก็เลยเอาเอา เอาทองนี้เป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายทางธรรมะ ทางธรรมะทางคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นทองคำแท้ ขอให้เป็นธรรมะแท้ๆอยู่ในโบสถ์หลังนี้เนี่ยให้เป็นธรรมะแท้ๆใครจะมาบวชก็ให้ได้ธรรมะแท้ๆคนที่มาสนับสนุน มาช่วยก็ให้เป็นธรรมะแท้ๆมาบริสุทธิ์ ก็เลยเอาไปแปะไว้เป็นเครื่องหมายให้ธรรมะแท้ๆนะ แน่นหนาหนักแน่นมั่นคงแข็งแรงหนักแน่นเหมือนหิน เอาอย่างอื่นก็สู้หินไม่ได้ใช่ไหมโยม เพชรก็เกิดในหินนะ หินก็อยู่ในหินนะโยมนะ ฉะนั้นต้องให้หนักแน่นเหมือนศิลา อืมศิลาก็คือศีลเนี่ยก็ให้มัน หนักแน่นเหมือนศิลาเนาะสมาธิก็หนักแน่นเหมือนศิลาเนาะ ก็เลยหินนี่โอ้มันดีแล้วหินนี่ เออฉะนั้นให้เรา <coughs> ภูมิใจ ว่าร่วมอนุโมทนา เป็นบุญเป็นกุศล อันใหญ่หลวง วัดหนึ่งหนึ่งก็มี หลังเดียวเท่านั้นนะอุโบสถนะโบสถ์นะมีหลังเดียวจะสองหลังก็ไม่ได้นะ ถ้ามีสองหลังก็ถอนหลังหนึ่งแหละให้เหลือหลังเดียวในอาวาสนี้นะ ให้มีโบสถ์หลังเดียว สีมาเดียวอยู่ด้วยกัน ไม่ให้มีสองนะ เพราะว่าวัดเดียวมีสองไม่ได้ต้องมีมีโบสถ์หลังเดียวมีสีมาอันเดียว ถ้าสองก็ต้องแยกคนละวัดเนี่ย ถ้าวัดเดียวเนี่ยต้องสีมาเดียว ก็เลยสร้างครั้งเดียวก็ได้เป็นร้อยเป็นพัน เออ เป็นหมื่นปีตลอดไปเลยนะสร้างครั้งเดียวได้ตลอดไป แล้วในหลวงก็ทานให้แล้วทานที่ดินให้แล้วได้รับวิสุงคามสีมาพระราชทานวิสุงคามสีมาก็เลยของนี้ก็เลยเป็นของศาสนา ตลอดไป ถึงแม้ว่ามันล้างไปก็ยังเป็นโบสถ์ ยังเป็นวัดอยู่นะ ยังมาทำสังฆกรรมได้อยู่ถ้า มีพระ มาบวช มาปฏิบัติมาสืบต่อก็ยังได้อยู่เพราะว่ามันเป็นของ ในหลวงให้แล้วที่ดินนี่ในหลวงให้แล้ว ศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์ก็มาทำพิธี ถูกต้องตามพระธรรมวินัยแล้ว ข้างล่างโน้นไปถึงนั่นน่ะ ถึงบาดาลนั่นน่ะเห็นไหม ไม่จะเลือกคำไหนบาดาลน่ะมีน้ำร่องรับไปพุ่นตัว ว่ามันธรรมดาเลยทั้งเทิงน่ะจะได้แล้วพุ่น ทั้งเทิงจะมันหอดใจแล้วเนาะสูงเนาะ <laughs> เออพรหมโลกบ่เพิ่นว่าเพิ่นพรหมโลกพุ่นเออ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนาะเออทั้งดินก็ต้อง เลิกลงไปพุ่นฮอด บาดาลเพิ่นเทิงก็พุ่นพรหมโลกเพิ่นว่าคนโบราณเพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ในวัดบ่จักเที่ยหรอกแต่ว่าเพิ่นเว้าไว้ก็ฟังไว้ซะก่อน เออแต่ว่าส่วนมากเขาก็อยู่แค่พื้นดินนี่ก็พอแห้งแล้ว เฮาฮู้ซ้ำนี่เฮาก็เข้าใจซ้ำนี่แต่ว่า ใต้ อันบาดาลนั่นเฮาก็บ่ทันได้ไปจ่อเบิ่งทั้งเทิงพรหมโลกก็บ่บ่ในวัดเบิ่งแต่ว่าฮู้ซ้ำ พื้นบริเวณนี่ก็เอาเฮาปัญญามันน้อย ปัญญาน้อยได้ซ้ำนี่ก็เอา เออนอกนั้นเพิ่นเว้าละเอียดกว่านั้นนะโยมเว้าละเอียดไปกว่านั้นแต่ว่าเฮาปัญญาบ่ถึง เอาฮู้ซ้ำนี่แหละซ้ำที่เห็นนี่แหละ ซ้ำที่เฮาไป ย่างอ้อมไปปิด ท้องลูกนิมิตก็ซ้ำนี่ก็ใส่ได้อยู่ <laughs> หูซ้ำนี่ เออเขาก็เข้าใจซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่ได้ซ้ำนี่ก็เป็นบุญอยู่ที่ว่า นักปราชญ์ เพิ่นเว้าไปหลายกว่านั้นเลิกไปกว่านั้นสูงไปกว่านั้นละเอียดกว่านั้นเฮาปัญญาเฮาบ่ถึงก็บ่เป็นหยังแต่ว่า เฮาฮู้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นเออก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล อ่าฉะนั้นอาตมาดูเวลาแล้ว ท่านให้เวลาสามสิบนาทีก็เหลืออีกนาทีหนึ่ง <laughs> เหลืออีกนาทีหนึ่ง <laughs> ยังเหลืออยู่นะ อ่าก็ให้พวกเราเนี่ยตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมี เป็นปัญญาบารมี ขันติบารมี วิริยะบารมี สัจจะบารมีอธิฐานบารมีแล้วก็เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อ ให้เป็นมงคลอย่างที่อาตมายก ภาษิตขึ้นว่าทานันจะธรรมจริยาจากการให้ทานการประพฤติธรรมญาตกานันจะสังกโห การสงเคราะห์ญาติอนวัชชนิกรรมนิกรรมทั้งหลายไม่มีโทษเอตมังคลมุตตมังข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ก็ให้เรารักษามงคลไว้ให้เป็นมงคล แก่ <coughs> ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ทานก็เป็นมงคล การสงเคราะห์ญาติก็เป็นมงคลกรรมทั้งหลายไม่มีโทษก็เป็นมงคล ฉะนั้นก็ให้รักษามงคลอันสูงสุดมงคลแปลว่าสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้าแห่งชีวิตที่เป็นอยู่ อันสูงสุดอันอุดมสมบูรณ์เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญฉะนั้น บรรยายมาก็สมควรเจเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ